สื่อชี้โปเช็ตติโนฟันธงอนาคตเมาท์กับเชลซี เดลิมิลรายงานว่าเมาริซิโอ โปเช็ตติโนครับว่าที่กุนซือคนใหม่ของเชลซีนะครับมองว่าเมสันเมาท์เป็นผู้เล่นคนสำคัญกับสโมสรแห่งนี้นะครับและจะพาทีมไปสู่ความสำเร็จได้ เมาท์กำลังเข้าสู่ในช่วง 12 เดือนสุดท้ายของสัญญาและจนถึงตอนนี้ยังไม่มี อัปเดตใหม่ๆกับสัญญาของเมาท์กับเชลซีเลยนะผมท่ามกลางความสนใจหลากหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็น ลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอลนะครับอย่างไรก็ตามนะครับโปเช็ตติโนเนี่ยซึ่งถูกคาดหมายว่าจะเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของสโมสรแห่งนี้นะครับระบุว่าแค่วัย 24 ปีจะมีบทบาทสำคัญอย่างมากกับทีมในฤดูกาลหน้า กุนซือชาวเจนไตนะครับชื่นชมความสามารถในการครองบอลและความขยันของเมสันเมาท์และรู้สึกว่ามิดฟิลด์ลูกหม้อคนนี้เนี่ย จะสามารถพาทีมประสบความสำเร็จได้ในที่สุดนะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันนะผมว่าเชลซีตอนนี้นะครับมีปัญหาอย่างมากเลยกับการบริหารและก็แผนการเล่นนะครับถึงแม้ว่าทางฝั่งของทอมโบลี่นะครับจะมีการเสริมทัพมามากกว่า 600 ล้านปอนด์นะครับแต่ สโมสรก็ยังไม่สามารถจบ top four ได้หรือไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรปเลยนะครับตอนนี้ลงอยู่ที่ กลางตารางนะครับทำให้ สถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลเองนะครับ ก็รู้สึก ท้อนะครับผมในการลุ้นแต่ละเกมนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับก็สามารถเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมผิดพลาดตรงไหนต้องขอโทษขออภัยด้วยครับแล้วก็ขอฝากคนละ1ไลค์1 Subscribe ให้กับ ช่องฟุตบอลสตูดิโอผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสวัสดีครับผม